โทรศัพท์ เครื่องดับเปิดไม่ติด แก้ยังไง มาดู เปิดยังไงก็ไม่ติด กดปุ่ม power เห็นไหม ไม่ติด กดเป็นชั่วโมงก็ไม่ติด วิธีแก้ กดปุ่ม power กับปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกัน กดแช่ไว้จนกว่ามันจะติด แล้วค่อยปล่อยมือ กด ต้องใจเย็นๆ ติดแล้ว ปล่อยมือ วิธีแก้เบื้องต้น ง่ายนิดเดียว อย่าเพิ่งถือไปหาช่าง ให้ทำตามนี้ก่อน รอสักครู่ เดี๋ยวมันก็บูต แล้วไปแตะตรงไหน เดี๋ยวจะบอก ใจเย็นๆ เห็นไหม ขึ้นแล้ว ใช้ได้ ง่ายนิดเดียว